ค่ะในนโยบายของเรียนดีมีความสุขนี่ค่ะทางอาชีวศึกษามีแนวทางจะนะคะประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนในสังกัดของทางมัธยมศึกษามาเข้าเรียนในสายอาชีวะอย่างไรบ้างคะ
อันดับแรกครับเราก็มีการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานในองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะเทศบาลแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่มาร่วมงานกับอาชีวะเช่นสพฐ นะฮะสช พวกนี้นะฮะก็มาร่วมกับอาชีวะในการเรียนสายวิชาชีพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เรามีโครงการเช่นทวีศึกษาห้องเรียนอาชีพทำให้เด็กที่จบม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยมีความรู้พื้นฐานด้านวิชาชีพแล้วก็มีความสนใจในการเรียนต่อสายอาชีพนะฮะถ้าเป็นทวิศึกษาก็จะเรียนม.4 ม.5 ม.6 แล้วก็พอจบไปแล้วก็อาจจะต่อปวส หรืออาจจะต่อมหาวิทยาลัยแต่คนเหล่านี้กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีความรู้มีทักษะอาชีพในการไปประกอบอาชีพแล้วก็ครับผม
กิจกรรมในวันนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ใจมากครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยได้สนองนโยบายท่านรัฐมนตรีเรื่องเรียนดีมีความสุขดีมากเลยนะครับเพราะว่านโยบายเนี้ยต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพสายสามัญทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนแล้วจบออกไปมีงานทำ ซึ่งอันนี้เป็นนโยบายสำคัญที่ทำให้ ประชากรวัยเรียนเราทุกคนเนี่ยสามารถเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถไปประกอบอาชีพได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเรียนไปด้วยได้ความรู้ไปด้วยได้เงินไปด้วยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งผมว่าเป็นทักษะที่จำเป็นสำคัญในการประกอบอาชีพแล้วก็ทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีรายได้ด้วยและดีใจมากที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดงานแบบนี้เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้มีงานทำ
มุ่งหวังตั้งใจพัฒนา ยกระดับอาชีวะทั่วไทย สนับสนุนเยาวชนคนไทย ให้ก้าวไกลสู่สากล ขยายโอกาส